Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel นะครับแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับนะฮะขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยดีนะฮะ หวัดลงคอนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงว้าแดง ได้ข่าวว่าเหิมเกริม แปลกนะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงกลางหลายประเทศเนี่ย มันเหมือนกับว่าทุกฝ่ายกำลังมองว่าไทยอ่อนแอ หรือยังไร ไม่มีใครเกรงกลัวประเทศไทยแล้วนะตอนนี้ นะฮะ ซึ่ง นโยบายของประเทศไทยก็คือไม่ได้ลุกลานใคร ไม่ได้ลุกลานใคร ไม่ได้แสดงความเบียดเบียนประเทศอื่น อยู่อย่างสงบ ไทยรักสงบ แต่เหมือนกับว่าการรักสงบของประเทศไทยเนี่ย ในพ.ศ.นี้ ยังจะมีการคุกคามลุกลาม บุกรุก ประเทศอื่นๆได้เลยแถบนี้เราอยู่สงบ ไม่เหมือนตะวันออกกลาง ยังพร้อมที่จะยึดกันและกันอยู่ ไทยรักสงบแต่ดูเหมือนว่าข้างๆบ้านไม่ค่อยอยากสงบ อยากลุกคืบอยากได้นั่นได้นี่ดังนั้นในพื้นที่ภาคเหนือที่แปลกใจก็คือมีข้อมูลว่าว้าแดงเข้ามาอยู่แล้วก็เหมือนว่า เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ย มากกว่า10 ปีแล้วฟังแล้วก็งง ถ้าเขามาอยู่10 ปีแล้วไทยไม่ขับไล่ออก ก็ไม่แปลกที่เขาสร้างฐาน จนเป็นบ้านเป็นอะไรไปแล้วนะฮะ แปลกดีนะเนี่ย นะครับ ดังนั้น พวกว้าพวกนั้นนะฮะ เขา ผ่านการรบทำการรบปกติ นะครับ รบแบบกองโจร เขามีความชำนาญในพื้นที่ แบบนั้น เขาคงคิดว่า ไทยไม่ค่อยมีสงครามกับใคร ไทยเป็นประเทศที่ดีใจดี ถ้ามาสู้มารบกับพวกเราก็คงไม่รอด เราคงชนะ เชื่อว่าเขาคิดอย่างนี้นะ แต่เราไปดูอาวุธที่เขาใช้ครับ กลยุทธ์ที่เขาฝึกนะครับ ถามว่าเขารู้ไหมว่าพศนี้คือพศอะไร ต่อให้พวกคุณเก่ง มีร่างกายแบบอาโนมีความชำนาญยิ่งกว่า นักรบใดๆก็แล้วแต่ การสู้รบในปัจจุบันเขาไม่จำเป็นต้อง ใช้ทหารราบเพื่อจะไปปะทะ ดังนั้น ไม่ต้องอวดว่าตัวเองเก่ง มีความชำนาญฝึกปรือดี การรบพศนี้เขาไม่ต้องการนำทหารราบ ไปพื้นที่หรอก เขาไม่เอาปืน ประจำกายยิงปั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 งหรอก มันเสียเวลา ทุกจุดในพื้นที่ไทยอ่านพิกัดออกหมด ดาวเทียมปุ๊บเดียวรู้ จะเอาปืนหลายกระบอกหรือจะเอา ขีปนาวุธดี หรือจะเอาทิ้งระเบิดจาก F-16 หรือจะเอาเครื่องร่อน ไม่มีการต่อสู้ปะทะ ใกล้ๆ เหมือนในหนัง กัดระเบิด ปาอย่างนี้ เอาปืนประจำกายไปยิงในลูกปังปังปังอย่างนี้เขาไม่เอา ว้าแดงเอ้ย เกิดมาก็กลายเป็น ฝึกนักรบเลย มีคลื่นหรือเปล่าตรงนั้นมีคลื่นไหมตรงนั้นมีคลื่นใช้มือถือกันหรือเปล่า รู้หรือยังว่าในโลกนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหน คุณคิดว่าประเทศไทยอาจจะไม่เคยไปรบแบบนั้นอาจจะไม่มีความสามารถเพราะประเทศไทยไม่เคยมีศัตรูเพราะประเทศไทยไม่เคยสู้รบกับใครเลย คงคิดว่าคงสู้พวกเขาไม่ได้หรืออย่างไร นะครับ ดังนั้นการที่ทหารไทยบอกให้คุณถอนกำลังถอนออกจากเขตประเทศไทย นั่นคือการเพียงพอแล้ว ที่ให้ทุกชาติในโลกนี้ รับรู้ว่าเราเป็นสุภาพบุรุษ เราแจ้งก่อน และในโลกปัจจุบันนี้เขาต้องเคารพ เขตของประเทศใครประเทศมัน คุณไปอยู่ในพื้นที่ประเทศเขาว้าแดง ชนกลุ่มน้อยในแถบนั้น คุณจะเป็นใครล่ะ แต่คุณไม่ใช่คนไทยพื้นที่นั้นที่คุณอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของไทย คุณต้องยอมรับด้วย เขาถึงยุคไหนยุคไหนแล้วเขาถึงยุคดาวเทียมแล้ว เขาวัด GPS กันแล้ว ส่วนการสู้รบผลักดัน เขาไม่ต้องให้ทหารราบไปหาคุณ ถ้าคุณจะสู้ก็สู้กับปืนใหญ่ ก็สู้กับ การทิ้งระเบิดจาก F16 หรือรอลูกหย่อนลงมาจาก โดรน แค่นั้นแหละ พื้นที่ที่คุณอยู่ก็เป็น ที่กระสุนตกได้ง่ายๆคนไทยไม่อยากปฏิบัติการทางทหาร พูดง่ายๆ พูดรู้เรื่องจบ เพราะไม่มีใครเป็นศัตรูกับไทย ไม่แน่ อาจจะมีประเทศข้างๆที่เขาไม่ชอบประเทศไทยอยู่ ระวังบานปลายนะ ว้าแดงครับก็ถอยเถอะครับ นะ ก่อนที่จะบานปลายโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ